โอเคครับมาต่อเลย ปิดไฟแล้วกัน นี้ เช็คไฟ180กันนะครับ มี ไม่ขึ้นวะ เตอร์เราต้องหรือว่ายังไงเอ่ยแบบนี้ ลบ ไฟ180น้อยอ่ะ เดี๋ยววัดไฟ300 เตอร์เราต้องหรือเปล่า ก็ขึ้นเนี่ย โอเค ขึ้นนะฮะ ใส่จะมีปัญหาเรื่องไฟ นี่นะครับเนี่ย ไฟ180นะฮะน่าจะมีปัญหา ใช่นะ250 โวลต์นะครับตัวนี้4609นะฮะ น่าจะมีปัญหาที่ ไฟบวก RGBM นะครับ ย้อนกลับมาหายืดค่าหรือเปล่า สาย ซ็อกเก็ต3เส้นนี้อยู่ใน ไส้ลงมานี่นะครับ นี่มาชุดนี้185 โวลต์อยู่ตรงนี้ครับ มีไหมนี่นะ ไม่มีนะครับมาเดินซ็อกเก็ตนี่ไม่มี ย้อนไดโอด หายไปไหนหมดวะ ตัวนี้มี ตัวนี้มี R หรือ L เนี่ย ตัวนี้มี100 โวลต์นะครับนี่น่าเป็น AC AC มีนะครับผ่าน R AC ผ่านไดโอดไม่มีนะครับ วัดดูก่อน R ขาดไว้ก่อนนะ วงจรอะไรมีปัญหาวะ D 8อะไร D604 ครับ เป็น R fill นะครับ แบบนี้ ตั้งมิเตอร์เดี๋ยว คูณ10แล้ว X 10นะครับ วัดคร่อมตรงไดโอดแล้วกันครับ ดำเป็นบวกนะครับไฟบวก แอโนดแคโทดนะครับวัดไดโอดนะครับ E604 นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น R634 นะครับ R634 ไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ครับ เราต้องปิ้นไม่ขาดนะครับไฟมา AC มาตรงนี้แล้วครับ น่าจะเป็น R ไม่แน่ใจ634หรือเปล่าเข้ามาดูนะครับ R รับไฟ R ขาดได้ ขาดหรือยึดค่านะครับ กี่ครับ ใช้สแลมดัดขานะครับ ยกตะกั่วอีกทีนะ นี่ครับ ค่อนข้างจะฟิตนิดนึงครับ โอเคครับ 1/2นะครับ R 10 โอห์มนะครับ 10 โอห์มแล้วก็ตั้งคูณ1 x 1ได้เลยนะครับ
อืม
ขาดนะครับไม่ขึ้นนะครับ นี่เขาบอกว่า10 โอห์มนะครับเนี่ย10 โอห์ม R fill นะครับโอเคสรุป R ขาดนะครับ ขาดหรือยืดค่านั่นเองนะครับ กี่นาทีแล้วเมย์
ห้า
ฮะ
ห้า
หยุดภาพไปกัน ครับก็สรุป R ตัวนี้นะครับ เป็น634นะครับเขียนตำแหน่งนี่เป็น R 634 ค่าเป็น
บริษัทเนาะ
R fill นะครับ รับไฟ บวก180ครับ เลี้ยง ชุดเลี้ยง RGBM นะครับ ยืดค่านะครับ จุดภาพไปก่อน นี่เราก็ได้ R มาแล้วครับ ธรรมดานี่แหละ แต่ตัวใหญ่ประมาณ1วัตต์นะครับใส่ตัวใหญ่กว่าอันนี้มัน15โอห์มนะครับอันนี้น่าจะ10โอห์มนะครับ
อืม
น้ำตาลดำดำทองนะครับน่าจะ10โอห์ม10มิเตอร์ช่างแมวไม่ให้ตรงเท่าไหร่นะครับ ใกล้เคียงครับยืดค่า ตัดเคลื่อนนะครับ เราใส่ตัว1วัตต์เข้าไปนะครับ กีเขาครึ่งวัตต์เองนะครับ ช่างแมวมี1วัตต์ใส่1วัตต์เลยนะครับ ยังไงไม่ขาดแน่นอนนะครับ แยกเอาไว้นะครับ โอเค
ขาบ่ได้ก็ไปบ่ได้เด้อเนาะผิดพลาดตรงใดบางหนึ่งก็ได้
ได้เยอะไฟรับบางตัวไม่ต้องตรงก็ได้ บางตัวไม่ต้องตรง แล้วแต่ตำแหน่ง ใจไฟไม่ค่อยได้ไฟตัดนะครับ ไฟก็สะดวกดีนะครับ กินตัดก็ได้ไฟตัดก็ดี
เอา เสียบปลั๊กเบิ่งบาด
ใส่มานี่ ตรงมา มาท่านี้กัน ช่างแมวก็จะเปิด วัดดูนะครับ
โอ้
โอเค
ยังล่ะ
ดูก่อนมายัง
ตัวนั้นบ่เสียบเข้าไปบ่ อืม
ตอนนี้ภาพมืดแล้วอ่ะมีมาถ่าย
อืม
เปิดนี่เราถ่ายตอนนี้เราลดไฟสกรีนอยู่นะครับ ก็ต้องเร่งไฟสกรีนขึ้นมานะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มีภาพ
อืม
snow ปกติแล้วนะครับ
เอา
ปรับให้เป็น snow มากที่สุดนะครับไม่ต้องเสียบเสาอากาศนะครับ ปรับภาพปรับไฟสกรีนอยู่นะครับ โอเคให้เม็ดเข้มที่สุดนะครับ โอเคประมาณนี้ ปรับ โฟกัสอีกทีนะครับ ดูไม่ภาพเบลอนะครับดูจากเม็ด snow จะง่ายที่สุดนะครับ เอาละมาเมมมาฝั่งนี้ โอเคตอนนี้ทีวีเราก็ปกติแล้วนะครับ ช่างแมวก็จะวัดไฟนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนแรกจะวัด AC ก่อนนะครับ วัด AC ให้ดูก่อน ตั้ง250นะครับ R นี่ครับตรงขาเท่าไหร่ของไฟแบก M801 นะครับ ไฟตัวนี้จะมาจากขา4ครับ นี่ครับประมาณ ตั้ง AC มันขึ้นเกิน250โวลต์นะครับ เป็นความถี่สูงอยู่นะครับ แล้วก็ผ่าน R มานะครับเนี่ย R มา แล้วก็ตั้ง DC วัดตรงไดโอดนะครับ D6 D604 นะครับ ได้ไฟประมาณ200นะครับ นี่มีสาย ประมาณ200เท่าไหร่นะ215นะครับ วัดตรง C นะครับ C609 200 กว่าวัดตรงRG นะครับ RG 200 โวลต์นะครับ BG นะครับ200 โวลต์นะครับ แล้วก็ RG 200 โวลต์ตอนนี้เรายังไม่เสียบสายนะครับ แล้วก็ตรงสกรีนนะครับสกรีน ตอนนี้อยู่ที่200 โวลต์นะครับ ไส้หลอด AC H2 นะครับ 4.6 โวลต์นะครับ โอเคตอนนี้เราได้เสียบสายเสาอากาศนะครับ โอเคมา โอเคครับตอนนี้ก็รับภาพได้ปกติแล้วนะครับ
อืม
โอเค เอาละมานี่เลยกี่นาทีละ
11 นาที 16
ครับโอเคครับใช่ไหมขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมทีวีโอนิตอนนะครับ อาการภาพเป็นเส้น รัเทรชเต็มจอ แล้วก็ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงไม่มีเสียงมีภาพลางๆนะครับก็เป็นที่ชุด ไฟ180 โวลต์หรือ200 โวลต์ของ RGBM นะครับก็หวังว่า จะมีประโยชน์ในการเช็คตรวจสอบของช่างมือเก่าหรือมือใหม่ และ คนที่สนใจที่เป็นช่างนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ